สวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม ตู้ คู่ไม่เทพนะครับเป็น ตู้ไมกี้กับดาเคนนะครับสี่จอนะครับผมอาจจะไปไวหน่อยนะครับคลิปอาจจะ ไม่กี่นาที เพราะว่าซูมได้แค่สี่ครั้งเองครั้งที่หนึ่งนะ สี่ สี่ครั้งเฮ้ยสี่จอครั้งที่หนึ่งไปครับ มาดูกันว่าจะได้สักตัวไหม ไปครับ มีการค้างเล็กน้อย สี่จอไปแล้ว เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เสียงเกมดัง ไม่ ไม่นะ สี่จอยังไม่ออกอ่ะ ไปครับ ยี่สิบตัวที่แจกฟรีวันนั้นนะ ผมยังไม่ได้ซูมเลย วันนี้มาซูมให้แล้วกัน ได้สักตัวไหมโอ้โหไม่ได้เลย โอ้โห สงสัยเกมไม่อยากแจกนะครับคุณผู้ชม โอ้ก็ดูเอา เดี๋ยวดู ดู ทีมก่อน โอ้ ไม่ออกจริงด้วยอ่ะ คุณผู้ชมครับ ซึ่ง ไอ ดี สองอันนี้ผมซูมไปแล้วแต่ไม่ได้ลงนะ ได้คาคิมิจิกับไมกี้มา โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอันนี้ครั้งที่หนึ่งนะเจอกันครับ